ได
แต่ว่าเราก็เริ่มหิวข้าวเลยเนาะเราต้องซอกบ่อนกินข้าว
้ แม่นแล้ว
อยากกินตำบักหุ่งแซ่บๆปิ้งไก่แซ่บๆ
เดี๋ยวเนาะ คุณนี่ตั้งเถียงความข่อยได้คุณนี่นะ
ใช้ เส้นทางซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ถนนนิตโย
ฉันก็ไม่เคยมาไง
เอาไว้เพิ่นปิ้งอยู่นี่เลยเนาะ กินหอมมีอยู่ได้ล่ะ
อืม
ขอซีมแบบเน้นๆจะคำเลยทุกคนเด้อ
ยอดเนาะ โอ้
ต้มแซ่บบ่ฮู้สิแซ่บแท้บ่ อ๋อ
ลงคอเลยว่ะ
สบายดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ อุดรทุกคนกำลังสิมุ่งหน้าไปสู่ขอนแก่นนะทุกคนเนาะ อันนี้นี่ ไปเบิ่งคลิปซองน้องอูเด้อทุกคนเด้อเขาไปเลาะเบิ่งห้างป๊าดติโด
แต่เครื่องคัก
ใหญ่อหลี มีแต่เครื่องคักมีแต่เครื่องแพงๆเนาะ
ๆแล้วอูก็ได้สุดมา
เบิดเงินบ่หลาย
ได้เครื่องมาสามผืน
ตายละ เที่ยวลาวเที่ยวว่าบ่เคยเบิดเงินปานนี้มานี่แป๊บเดียวนึงเบิดไปละเป็นล้าน
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
เดี๋ยวซ้ายเนาะ
22
โอเคต้องได้เบิ่งแผนที่ไปนำหน่อยนึงทุกคนเพราะว่า บ่ได้ฮู้เรื่องฮู้ราวหยังเลยนี่ กลับไปหนองคายคืนยังกลับบ่เป็นแล้วนี่ คันบ่แม่นเบิ่งแผนที่นะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
มาบ่กันหลาย
22 อีก 2 กิโลเมตร
ยูดีทาว
เออบ่นี่ข้อยเคยมาละ
อืม
เจ้าก็เคยมานำข้อยตัว
จังหวะกูลืมมาละค่อย
<laughs> เอ้ยวันพามาเด้
แม่นบ่
มีมาอีก ตรงไม้เบิ่งข้างหน้าเบิ่ง
แถวยูดีทาวบ่แม่นแถว รถไฟบ่สถานีรถไฟบ่
เออคือสิแม่นเด้
เนี่ยที่จอดรถยูดีทาว
แม่น จอดรถใหญ่ว่ะ ยูดีทาว เขาไม่กินข้าวเสียความ
จักขี่รถไปเรื่อยตามทางมีห้านแบบน้อยๆนะฮักนะฮักแล้ว ลงนั่งกิน
หิวข้าวแล้วทุกคนเลย
แม่
1 โมงละ เดี๋ยวนี้นี่กินข้าวบ่ค่อยเป็นเวลาปานใด แต่ก็พอได้อยู่เนาะ อยู่ในเมืองแสนวุ่นวายแต่ก็ยังดีกว่าเวียดนามหลายเนาะ <laughs> ไปเวียดนามป้าที่เราปึ้งปัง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 หมดมือ
เทียบกันบ่ได้
มานี่คือว่าใครแน่เนาะทุกคนเนาะ
อืม
รักความสงบ อ้าวตายแล้วจอดไป
จอดก่อน
ใบสั่งใบที่หนึ่งมาแล้ว
จอดก่อน
นี่เนาะทุกคนเนาะอันนี้นี่การมาครั้งแรกนี่ก็ถือว่า เปิดมุมมองเปิดประสบการณ์หลายขนาดนะอูเนาะ
แม่น มาเที่ยว ด้วยรถตัวเอง นี่แมคโครตัว โอ้แมคโครนี่อาหารเยอะแยะ
กินวะ
เขาถ้าไปซื้อแมคโครอยู่หนองขอนแก่นเอา
กินที่ขอนแก่นพุ่นนะ
แม่น
โอเคโอเคแล้วเจอกันทุกคนขับรถก่อน
เนาะ นี่ก็คือเส้นทางในอุดรเด้อทุกคนเด้อ
มึงสภาพก็จะไปยังไง
กะพวกเราก็บ่เคยมาจากเทื่อไปว่ามาขี่รถมาเองสินะ ปกติก็มากับพี่วันพี่โรดเนาะนี่ โต่ยโย่ยบอกน้องอูว่าเมื่อกี้ว่า โอ้ 37 องศาแต่กี้มันก็ฮ้อนอยู่เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือบ่รู้สึกฮ้อนคือแต่กี้วันใด โอ้ยโต่ยโย่ยเอ้ยแต่กี้ละขี่อัน
บ่เออ
ขี่รถจักรเดี๋ยวนี้ขี่รถเยอะมันก็บ่ฮ้อนแล้วเนาะมันมีแอร์
แม่นเลยเนาะ
หน้าก็บ่ดำมาเด้เดี๋ยวนี้นะเริ่มใสอะเด้นี่
แม่นเลยเนาะ ปกติแบบแม่นเลยเขาขี่รถแล้วมันปะทะแล้วมันคือฮ้อนแท้ฮ้อนว่าเนาะ
เอ้ยอู้
แต่ว่า
สตอเอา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 
เอาอะ
เอาเอาเอา
เอาไกลไกลแล้ว
ไกลแล้ว โหสุดยอดเลย กินทุเรียนบ่ตัว
ไม่เอาแพง
เออ
<laughs> ต้อง save งบเลยทุกคนกินข้าวได้คาบละ60 บาท
ฮะ
คาบละ60 บาท
คาบละบ่ฮอด50,000ส่ำใด
ไอ้ที่เป็นหยัง
ป๊อ
60 บาทต่อคนหนึ่ง สองคนก็120 บาทถูกครับกินน้ำฟรีเขามีน้ำแข็งพร้อม
ป๊อ
น้ำละขั้นกินซะนี่หมดละฮีไปให้เอา เอาเงินมาใส่น้ำมันมานั่นน่ะ
จะบอกอย่าบอกได้ว่าเจ้าไฮน้ำไอ้วัน
น้ำไอ้วันอันนี้ น้ำไอ้วันหมดแล้วเขากินข้าวกินข้าวแล้วเขาก็ให้สิพร้อมน้ำแข็งเขาก็มีให้พี่
โอ้เมื่อกี้เห็นมักสตออยากได้แฮงทุกคน
เราต้อง save เลยอุคำ เขารู้สึกเลยต้องเลี้ยวขวาอย่างนี้หรือว่ายังบ่ฮอดเถอะโอ้ยังเถอะ
ขอนแก่นไปซื้อเดี๋ยวก็เบิ่งป้ายข้างหน้าคุณดู
ซอยข้างหน้า
โอ
ใส่อุค้ำ
สอกกราวขนาดนักทุกคนเอ้ย
37 องศานี่ก็ร้อนนะ
แต่วันนี้อู้หอกไม้อยู่นะพุ่นน่ะ
แต่มันไม่ร้อนเหมือนแต่ก่อน
3 โล100มีหมากไม้เดี๋ยวบักหลายอยู่
เนาะ
แต่ซื้อกินเว้ย
3 โล 100แสดงว่า3ถุงหรือว่าถุงละ3 โล
จังว่าเดี๋ยว ไปได้บ่
ได
แต่ว่าเขาก็เริ่มหิวข้าวเลยเนาะเราต้องซอกบอนกินข้าว
้ แม่นแล้ว
อยากกินตำบักหุ่งแซ่บๆปิ้งไก่แซ่บๆเลย
เออเนาะ นี่120 บาทมันสิบ่ได้แล้วป่ะเนี่ย
ฮะ
120 บาทมันสิบ่ได้แล้วตำบักหุ่งทำปิ้งไก่นะ
แม่นบ่ อู้ทุเรียนทุเรียนเยอะมาก โอ้ยตัว
แม่นบ่ได้หลาย้
โอ
เดี๋ยวเบิ่งเอาเด้อ
อีก 200 เมตรใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ถนนนิตโย
ป้าพูดนะ มองเดี๋ยวว่าเขาจะกินทุเรียนบุฟเฟ่ต์ไอ้หวันมาเชียนะ
เอาทางไหนวะทางนี้เลยเนาะ
เออ
ขอนแก่นเนาะ
ใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้ายเข้า
เออ
อ๋อโอ้ขอบใจเด้อขอบใจซาลีขอบใจซีรีหลายๆ
สู่ถนนนิตโย
คำสะดวกกับ
คันถ้าไปซื้อเป็นสกลนครนะน่ะ
อีก 500เมตรใช้ช่องทางที่สองจากขวาเพื่อเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข
ขอนแก่นไปทางนี้
216
บ่แม่นบ่แม่นทางนี้แหละ
เสือแม่ตัวโยยสิได้ออม เอ๊ะ
เอ๊ะ เขาเลี้ยวขวาทางหน้าหันอุคำเอ้ย
แล้วจะคือบ่คืนนี้แล้วกันแล้ว
ขึ้นนี่ไปสกลนคร
สั่งบ่
เราได้เลี้ยวขวานี่
นี่สกลนครไปซื่อ
อุคำเอ้ยคุณอย่ามาเถียง GPS ซะนะ
ฉันเริ่มไม่มั่นใจคุณประกันแล้วนะ
โอ้ยอุคำไปคันไปซื้อแล้วไปเบิ่งบ้านเสียงหั่นน่ะ
ใช้ช่องทางที่สองจากขวาเพื่อเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 216
พี่ FC เห็น อันเฮาสองคนขี่รถคือเสียนะเอ้าเจ้านะเอ้าเอี้ยวเจ้านะฮะ ฮะ ฮะเจ้า
<laughs> ตายเบื่อไป
ฮะ ฮะสมฮ่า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 สมคอยบอกแล้ว
ส้มหยังอุคำ
เขาก็ต้องไปซื้อทางพุ้นแต่จะมาเลี้ยวโค้งอย่างนี้ ໂອ້
ไปละ ไปผิดทาง
อ๋อ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามถนนนิตโยเข้าสู่ซอยเจริญสุข
เมื่อกี้มันต้องเลี้ยวขวาวันเมื่อกี้แต่ว่าเขายังไฟแดงแล้วเลี้ยวขวาอันนี้เขาเลี้ยวขวามาเลย
แล้วเจ้าเลี้ยวเฮ็ดหยังล่ะ
เอาแล้วค่อยสิฮู้เนาะค่อยคือมันฮอดบนเลี้ยวแล้วเนาะอุคามเอ้ย
โอ้ยบุงไหมทุกคน โอ้ตายแท้วันนี้กูบ่ฮอดขอนแก่นแท้ๆกูสิวนเวียนอยู่อุดรนี่แท้แหละ โอ
ก็เลี้ยวไปเลี้ยว้มามันก็สีสันของชีวิตกูคำไป
สีสันน้ำมันบ่สีสันน้ำเด้อตัวย่อยเอ้ย
เจ้าก็คือข่อยอยากหลงเลยคือข่อยก็บ่ฮู้ทางเนาะ
โอ
เจ้าก็ครั้งแรกข่อยก็ครั้งแรกแต่มันบ่แม่นขึ้นเทิงแน่นอน
้
100% บ่ได้ขึ้นแน่นอน
ตายละตายละ
ตายละเจ้าน่ะตายละ
บ่เฮ็ดเดี๋ยวเอียวอยู่นี่แหละเอียวอยู่วงเวียนตัวนี้แหละ
เออ เทิร์นรถไก่เทิร์นรถไม้แหละ
เธอรถไปเธอรถมานี่แหละ
ตายละอุคำนี่พายูเทิร์นไป
กลับรถ
โดย
ฟ้าวซีรีเอ้ยยังไฟแดงอยู่
ที่จริงอยากกลับรถมาซื้อทุเรียนได้นี่นะ
เป็นได
ก็เลย แพ้
โอเคเด้เป็นได <laughs> เมื่อกี้ยังบอกว่ามันแพงอยู่
300 เมตรใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ถนนนิตโย
โอ้ ตัวซื้อกี่ถึงหน่วยมาตัวปะ
บ่บ่บ่ กินดอกหลักพันเลยอุคำ
สิปีฮอดสร้างว่า
เอียสิบ่ฮอด
โอ้
ขี่ไล่กับ400ไปสองบิ้งกินคนละสองคำนะ
สร้างว่า
400ไปกินข้าว
คันกายสอกคันกายกินสองคำเนี่ยเจ้าเช่นน่ะเด้อ
บ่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 คุ้มบ่คุ้ม400โอ้คำ โอ้คำบิ๊กแขนเห็นบ่ทุกคนเป็นหอยยิกนี่
บิดมีหยัง
มีดมีหยังว่าซั่นเด้
โอ้บ้าอีซื้อก็ใส่ลาย
ตายเดี๋ยว ใส่ลายปลายสีเนาะ เออ
เออมีหยังเจ้า
เบิ่งดูนี่หอยแขนนี่
หอยมีหยัง
บ่ได้ทาโลชั่นเด้บ่ทาโลชั่นนี่สิบ่ฮู้อันนี้
โอ้
ขาวๆนี่เจ้าคือว่าเป็นย้อนหยังนี่
ไม่หยัง
ว่านั่งจนว่าลอก ย้อนหยังว่าซั่น
ไปทุกคนเบิ่งเด้อเบิ่งความ <laughs> เบิ่งความอู้กับตุ้ยสิเป็นอะไร
เลี้ยว
ตามถนนหมายเลข 22 เข้าสู่ซอยประทุมสำราญ
เอออะ ใส่
เอา
จิต
จอดแม่กินทุเรียนนะบัดนี้นะจะบอกว่าจะสิแวะกินทุเรียน
เจ้าเบิ่งเอา เจ้าเบิ่งเอาเจ้าสิไปเสียเอา
เลี้ยวซ้ายหลัง
ฮะ
เจ้าสิไปเสียเอา
สี่แยกร้านยุพินค้าไข่ทางด้านซ้าย
ขอนแก่น
ไปยังซอยประทุมสำราญจิต
สกล
คิดดีๆเอาเจ้าสิไปทางไหน
เออไปมองเก้า
ขึ้นเทิงเนาะ
ไปมองเก้าหั่นแหละ
ขึ้นเทิงเนาะ
ขึ้นเด้อก็ขึ้นเด้อขึ้นไหม
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียง
ขึ้นเทิงเนาะความเนาะ
ขึ้นรถนะ
ใต้ไปตามถนนหมายเลข 22 เข้าสู่น้ำแซบ
คุณนี่ตันเทียงความข่อย
<laughs>
ใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ถนนนิตโย
ได้คุณนี่นะ
ฉันก็ไม่เคยมาไง
ฉันก็ไม่เคยคือกัน
สกลนคร
เห็นบ่นี่เขาบอก
500
หนองคาย
ไปซื้อนี่สกลนครเลี้ยวขวานี่ขอนแก่น
เมตรใช้ช่องทางที่สองจากขวาเพื่อเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนน
เลี้ยวมานี่สองเทื่อเด้อนี่เด้อ
เออ
หมายเลข 216
บ่มีเทื่อที่สามแล้วเด้อพอแล้วเด้อ
เออ เออ
มะหมี่เกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยวอู้คนกินหลายอยู่เด้
เอออยากกินจะกินอันนั้นบะหมี่โหน่งเว้ย โอ้ครับ
เขาเฮ็ดอยู่ไส
แล้วเขากินบะหมี่บ่
เขาอยากกินข้าวนะเขาบ่อยากกิน
เขาไปกินข้าวนะค่อยนะ
บ่อยากกินข้าวเหนียวตำบักหุ่ง
ข้อยบ่อยากกินข้าวเหนียวข้อยสิกินข้าวเจ้า
ใส่ปูปลาร้า
ใช้ช่องทางที่สองจากขวา
ข้าวเหนียวมันกินยังไงครับผม
บ่เอาแล้วนี่น่ะอย่ามาเลี้ยวนี่เด้
เพื่อเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 216
ไปอีก
ข้าวเหนียวกินยังไงครับ
ฮะ
ข้าวเหนียวกินยังไงครับ เราต้องมานี่เราต้องซิดนี่ไว้
อืม
คันเราสิเลี้ยวขวานะอุคำจื้อไว้เด้อ
อืม
แต่ว่าเราไปข้างหน้าเราต้องไปเลนซ้ายจะเข้าใจบ่
อืม
เออ โอเคแล้วแหละบัดนี้ 100% แล้วล่ะเราบ่ขึ้นไปเทิงละ
โอเคเดี๋ยวทาเบิ่งเนาะ
หาแนวกิน
ນີ້ ມາ ເບິ່ງເດີ້ ແມ່ນບໍ່ເສັ້ນນີ້
216
ໂອ້ຍ ເປັນ สิบ่แม่นอุคำเอ้ย
ใช้ช่องทางที่สองจากขวาเพื่อเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 216
ไหนวะช่องทางที่สองตัวใดวะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
นี่แหละ
216 อีก 3 กิโลเมตร
โอเค
โอเค โอ้โห โอ้ ทุกคน
เราต้องขึ้นสะพานดิอู
แม่นบ่
แม่น
ป้ารถหลายแหละมื้อนี้
เปลี่ยนเลยคันว่าเพิ่นผิดนี่เพิ่นเปลี่ยนมาไวๆเอ้ย
ทางไปอีหยังนี่ กุมวาปี ขอนแก่น 115 กิโลอ่ะทุกคน let's go ขอนแก่นเนาะ แต่ว่าเราสิซอกกินข้าวแถวข้างทางทุกคนสิมีให้กินบ่เดี๋ยวทาเบิ่งนำกันเนาะ มาบัดนี้เลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวซ้ายแล้วป้ายบอกว่านั้นหรือว่าสิไปซื้อบ่ไปหนองบัวลำพูบ่
ขอนแก่น
500 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 2
โอ้ย
เอื้อ มรดกโลกบ้านเชียง อ๋อ ไปทางนี้มาตัว
แม่นแล้ว
อ๋อ ค่อยก็บ่เคยไปว่ะ
อุ้ยคักอยู่เด้อคำ
ท่าอากาศยานยนต์
เดี๋ยวถ้านะ
โอ้ อันนี้เป็นอันทางไปสนามบิน
ถ้านะแม่จันพ่อจอยไปนำก่อน
เนาะ
แล้วจึงสิพาไปเบิ่งบ้านเชียง มันมีแบบสายวิดีโอให้เราเบิ่งพร้อมตั้งแต่ประวัติความเป็นมาวิดีโอเขาจะเฮ็ดสั้นๆแต่เข้าใจง่ายเด้
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 2
เนาะ
เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะอุคำ
นี่ไง เฮ
ขับต่อ้ไปบนถนนหมายเลข 2 อีก
อ คุณประกันนี่ขับรถเหมือนมืออาชีพที่อยู่ขับอยู่ไทยมานานมากเลย
5 กิโลเมตร
โอ้ยฉันมันแน่อยู่แล้วนะอุคำ
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ต้องยองอันนี้ได้ทุกคนเลย
ไม่บูลลี่กันนะ
นี่โอ้โหอยากกินทุเรียน
อยากกินก็ไม่ก็อดเอานะ
ไม่อดฉันจะซื้อ
ซื้อคุณไม่มีเงินนะ
มี
โอ้ลาบเป็ดลาบเนื้อก้อยเนื้อแต่ปิดห้านละจำกัดความเร็ว
เอา
60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เวลามาแวะกินข้าวที่ห้านตุ๋ยลาบเป็ดนะทุกคนเนาะ
เอาเสื้อไว้ก่อน
กินแนวครับ
ข้าว
เดี๋ยวเราไปสั่งก่อนนะทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่าสิมีเมนูแบบใดแน่แต่ว่าคือสิแซ่บอยู่ดอกทุกคนเอาอะไรบ้าง
ไม่สองงาน
ต้องสองห้านวะทางนี้ทางนี้ลาบนะเอาหรืออันนี้วะอูบ่เข้าใจคือกันหากับห้านว่าสินั่งทางใดดีนั่งใส่อู
นั่งนี่แหละ
ไปสั่งไหม
เอาอะไรนะ
ลาบส้มตำข้าวเหนียวปาดติโถมีหยังแหน่นี่แกงก็เป็นตาแซ่บเลย
เอาลาบ ลาบเป็ด แล้วก็ต้มแซ่บ ข้าวเหนียว มีส้มตำไหมคะ
โอเค เอาเท่านั้นแหละครับ
ต้องสั่ง
ไป เอานี่มานี่ ส้มตำ สั่งส้มตำอยู่นี่แล้วก็ไปท่ากินทุกคนเนาะ
ได้บ่ต้องสั่งท่านี้มากินท่านี้ได้บ่
โอ้กัน
ยากไหม
ได้อยู่ที่ สวัสดีครับ ส่งส้มตำหน่อยครับ อันนี้ก็มีลาบเหมือนกันไป
เอาอะไรตำป่า
ฮะ
กินตำป่าบ่
บ่เอา โอเคมาตำยัง
ตำป่า ตำป่า
เอาแล้วไหม
ตำป่าเนี่ย
ที่ร้านนี้ไหมครับ อ๋อครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้นี่เพิ่นเฮ็ดอันน่ะร้านลาบเป็ดนะทุกคนเนาะ ไปเบิ่งนำกันเนาะ ขอถ่ายด้วยนะครับ <laughs> อ๋อเดี๋ยวย่าง อันนี้ส่วนไหนของครับ นม อ๋อ น่าอร่อยมาก อันนี้เพิ่นปิ้งอยู่นี่เลยเนาะ แบบย่างแบบสดๆเลยทุกคนใครอยากถ้าแบบว่ามากินแล้วก็เพิ่นก็สิย่างแบบสดๆให้มีทั้งไส้นมแล้วก็ย่างเสือเนาะเสือร้องไห้เนาะคักสุดอยู่นี่นี่เนาะร้านเปิดดนแล้วบ่อ้าย
20 ปีแล้ว
โอ้โฮ การันตีความอร่อย <laughs> 20 ปีทุกคนเมืองต้ม น่าแซ่บคักเนาะทุกคนเนาะไปท่าเบิ่งนำกันว่าเมนูเพิ่นสิเป็นจั่งใดโอเคตำป่าบ่คำ
แต่ว่าเขาสั่งอีกร้านหนึ่งเนาะร้านเพิ่นติดกันอู้
ฮะ
ลองมากินตำป่าอยู่ลาวเบิ่งเอออยู่ไทยเบิ่งเนาะ
อืมหอมดีอยู่เดะล่ะ
อืม
จั่งใดมีแรงบ่ได้กินตำจั่งใดก็อยากกินแต่ตำอยากกินตำอยากกินตำตลอด
รสชาติคือแบบคือไปเลยเอิงปลาแดกนัวปลานัว
คักเนาะคักอีหลีทุกคน
อะ
มีแคบหมูพร้อม
ตำป่ามีหมูยออ่ะ
เอาเนาะ
สุด
สิเบิดละอุคำเฮ็ด
ๆแซ่บไหมอ่ะ
นี่ทุกคน กับข้าวเหนียวเนี่ย แวะกินนะทุกคนเนาะ อันนี้นี่เส้นทางไป สวยละแวะ สวยละแวะบ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิฮอดไสน่าจะฮอดขอนแก่นอยู่
สุดยอดทุกคน
คักเติบอยู่เนาะ มันไผแน่น้ออยู่ขอนแก่นนี่เนาะ มี FC อยู่บ่ฝั่งไทยอยู่ขอนแก่น มาแล้ว
มาแล้ว
ความจำมาโชว์เบิ่ง
เนี่ย ไปชิมก่อน
ลาบขอนแก่น มีแฮงบ่
ไม่เอา
เพิ่นว่า20กว่าปีเพิ่นว่าที่เพิ่นสร้างอันอาหารนี่มา วางรถ
สุดยอดอ่ะ
20ปีที่เพิ่นสร้างมาเพิ่นก็คิดว่าการันตีความแซ่บน่าจะสุดยอดคือกันเนาะ
แซ่บบ่
แซ่บ
เรากินแบบนี้
เหมือนจะหิวมากนะ เลิศเนาะ แม่นบ่
จังหวะแม่นละ
ขอซีนแบบเน้นๆจะคำเลยทุกคนเด้อ
อืม สุดยอดเนาะ
สมชื่อที่แบบ20ปีขึ้นมา ถ้าจอดถึงห้างอีกเลย
เนาะ เฮาบ่ฮู้ฮ้านใดเป็นฮ้านใดทุกคน แบบขี่รถมาเห็นแล้วก็เอาเลย
โอ้
อ๋ออันนี้หนองบัวแดงไอ้ตุ้ย หนองบัวแดงที่มัน
มันว่ะ
ขึ้นชื่อในอุดรนะ
บ่ฮู้
ตุยลาบเป็ดหนองบัวแดง อืม
นี่ทุกคน ถ้าถามว่าให้แนะนำห้างนี่บ่ฮู้เลยว่าห้างอยู่แถวใด
อยู่อุดรแต่บ่ฮู้อยู่แถวใด ສຸດຍອດເນາະ
มาลองทุกคนอันนี้
ເຮົາຕ້ອງຖ້າໄอ้นั่นมาກ່ອນບໍ່
แกงอ่ะ
ນີ້ມາແລ້ວ ຕົ້ມແຊບ ສົດໂກໂກ້ກໍຕົວ ໂອ້
ต้มแซ่บบ่ฮู้สิแซ่บแท้บ่ อ๋อ
โล่งคอเลยว่ะ
รสชาตินี้ต้องเป็นของไอ้วันคือสิมาขนาดไอ้วัน
แม่นบ่
แต่ว่าอยู่ในต้มแซ่บเนี่ยเขาจะออกมักส้ม
แม่นบ่ก็ซื้อคำว่าสมคำว่าแซ่บมาแล้ว
แซ่บอีหลี
เดี๋ยวว่าซีเมือง อืม
ครับบ่
สุดยอด
แซ่บบ่
แซ่บ
โอ้ลาบเป็ดคักเลย งูเนาะ เดี๋ยวไอ้ต้นหูข้ามหิวข้าว
กินโลดกินโลด เฮ็ดเวียกก่อน
เบิ่งตำปลาทุกคน
ตำปลานี่ก็บ่แซ่บ
มีหมูยออีกเลย มีหมูยอมีเส้น ข้าวปุ้นเนาะเส้นขนมจีน
นะ ค่อยมักรสชาตินี่แหละ
จะพักวนเรื่องนั้น อันนี้นี่เป็นเมนูที่แบบว่า คักอีหลีเบื้องหน้าเขาเนี่ย รู้หน้านะ
เออ
อันนี้ อ๋ออันนี้มันอย่างวะ ส่วนไหนของมันอันนี้
จังวะ ลองซีเบิ่งลองซีเบิ่ง
คือเป็นอันนี้วะ ฮอน
ฮอได้บ่ เครื่องใน
เอ็น
เอ็นบ่
แต่เอ็นทำกัดถึงทามกับแซ่บเลย
แซ่บเนาะ เอ้ ทานลุตุยตุยลาบเป็ดหนองบัวแดงทุกคน
บ่ยากเลย
แม่น
ไฟกรอบกรอบกรอบเลย
ใช่ป่ะ
โอ้คักกันเนาะ
สุดยอด
เอาคำกินนะอีกตัว
แล้วเราค่อยเดินทางกันต่อเนาะว่าเราเจออย่างไรเนาะระหว่างทาง
พอที่ท้ายเจ้ากินอีกก็
อ้าว
แซ่บแฮง เอาคำ ลองซิมน้ำแกงเบิ่ง
แซ่บ แซ่บเยอะ
สดจัดจอนเนาะ หิวข้าวแน่แหละบวกกัน <laughs> สมใจดิ สมใจหิวข้าวดิ
อีวันเว้าถึงเนาะ
เป็นหยัง
ในวันว่า คงจะไม่ไปถึงขอนแก่นแล้วมั้งคงจะได้ถึงแค่อุดรกินข้าวที่อุดรแน่นอนเลย
<laughs> กินข้าวอยู่อุดรนี่ลีแหละตอนสวย
อ่ะ คอยมูเซอร์คอยเจ็บท้องระหว่างทาง
<laughs> ตำกับต้มแซ่บและตัวกัน ลาบเป็นกระแซ่บคักทุกคน นี่ คันบ่แซ่บแท้นี่บ่อยู่ฮอด20 ปีนะทุกคนเนาะ ร้านลาบอุดรนี่ สมชื่อ ความแซ่บ ที่จริงรสชาตินี่น่ะ คล้ายๆครับมื้อโรงเรียนที่ให้กินบ่วะ
เนาะคือเลย
เนาะ
อืม
คือมื้อโรงเรียนที่ให้กินเลยมื้อ
ขึ้นซำเหนือ
ไปซำเหนือละฮอดระหว่างทางเขาเฮ็ดอยู่ตุกเนาะ
นะ
แซ่บคือกันเลย ขนาดตอนนั้นเครื่องเขาบ่ครบตัวเนาะ เบิ่งแกงเบิ่งแกง อันนี้ส่วนไหนหัวนี่แต่ว่าแซ่บๆ โอ้ ตอนเขาเจ้าแบบเปื่อยคักทุกคนเบิ่งตอน นี่ นุบๆๆเลย
อืม
เหนียวมันวะ
เอ็นยำกรุบกรุบอ่ะ
แซ่บคักทุกคน เส้นทางจากนครหลวงเวียงจันทน์สู่เจียงไฮ้ไป
โอ้
เขา เมื่อกี้นี่เพิ่นเจ้าของร้านเพิ่นบอกว่า น้ำซุปนี่เฮ็ดจั่งใดมันจึงสิแซ่บเพิ่นว่า
ต้มน้ำ
ต้มน้ำเคี่ยว กระดูกตีนกระดูกขาใส่ แล้วเปลี่ยนน้ำประมาณ3เทื่อ แล้วเวลาแห้งนี่สิบ่มีไข่เลย
สอง เป็นน้ำสองเทื่อว่ะแม่น
สองอะ แต่เวลาต้มนี่รู้สึกว่าก็แม่นความเราเดะ กินอันนี้นี่ปกติพวกเนื้อนี่มันต้องมีไข่เลยแต่ว่าอันนี้บ่มีไข่เลย เวลามันเย็นมา คักอยู่เดะบ่ติดเหือกบ่ติดหยังแถมตกน้ำซุปนี่รู้สึกแบบขุ่นแบบ สะใจขนาดนะอูเนาะ
แม่น
อันนี้เจ้าของร้านเพิ่นเป็นคนเว้าเองเนาะการันตีเนาะทุกคน อันนี้ตอน นุ่ม กระดูกขากระดูกตีนเมียงน่ะเขาเจ้าใส่ เมียงเขาเจ้าเอิ้นแบบตุ๋นไว้อยู่นั่นแหละเนาะ อมน้ำอยู่นั่นแหละจนกว่าสิได้รสชาติที่แบบ เข้มข้นแบบนี้เนาะ20 กว่าปีบ่ได้ญ้อนโชคช่วยเด้อทุกคนเด้อได้ญ้อนฝีมือ ติดแซ่บคักกินสองคน เกลี้ยงเต๊อะเลยอูคำ เพิ่นว่าลาบนี่ยังบ่ทันแล้วสมบูรณ์เท่าใดนี่อูคำ ยังเหลือหยัง
ทอดหนังเหรอ
บ่ฮู้ทอดหยังจักอย่างแหละทุกคนเพิ่นว่า
แล้วทอดหนังเป็ดใส่อ่ะ
ยังเหลือ แม่น คันทอดหนังใส่แล้วมาโรยใส่หน้านี่สิครบเซตเพิ่นว่านี่แต่ว่านี่ยังบ่ทันครบเซตเทื่อมื้อหน้าเนาะมีโอกาสมาซิมใหม่เนาะ <laughs> ไปออกเดินทางต่อเฮา
ไปค่ะ ไปเดี๋ยวให้เพิ่นไล่เงินเนาะ โอเคทุกคนกินข้าวอิ่มแล้ว
เซ็ตรถบักหลายๆ โอ้ รถหลายแท้ไรวะ <coughs> กินข้าวอิ่มแล้วทุกคนหมดเงินไป
แหม
ได้บ่
กินข้าวแล้วเนาะทุกคนเนาะ
หมดเงินไป280 บาททุกคน
แต่ว่าแซ่บเด้
ฮะแซ่บ
แซ่บ
แซ่บคักเลยแหละไปกินสุดที่นี่ สุดหน้านี่อยากลองมาซิมอีกอยู่ทุกคน
เนาะ เจ้าฮอนโนนสะอาด
คักสุดเนาะทุกคนเนาะวันนี้เรากำลังสิเดินทางไป ขอนแก่นต่อเนาะอูเนาะ
แม่น
โอ้อิ่มคักเว้ย
ป้าอิ่มคัก
หรือว่าเราสิไปหาบ่อนนอนก่อนบ่
ฮะ
ไปหาหม้องนอนก่อนบ่
โอ้ยมาว่า
เขาอิ่มแล้วก็อยากหลับบ่ได้บัดนี้
นี่ ไปซื้อๆบ่เฮานะ
แม่นแล้วไปซื้อๆบ่เบิ่ง
เอวันคิดว่าคือสิคิดว่าเฮาฮอดขอนแก่นแล้วเนาะยังอยู่อุดรอยู่
<laughs> ยังอยู่อุดรอยู
จัก่โมงละ
ฟ้าวไปใส่ ค่อยเป็นค่อยไปนี่ 2 โมง
โอ้บ่าย 2ละ
ไปสองแล้ว
ขอนแก่นอีก122กิโล
ออกจากหนองคายมา ไปสองแล้วฮอดนี่
แวะหลายที่เด้ ค่อยๆไปเนาะทุกคนเนาะ เขตชุมชน
ค่อยเป็นค่อยไป
ลดความเร็ว
รถกระลายอยู่เด้ เนี่ยนี่ สายไหมเสียว
สายไหม
เนี่ยสายไหม
เอาขนมสายไหมอันนี้
ตัวนั้นนะมันเป็นอะไรฟอดนะเนาะ
เออ
ตุ้งๆนะหวานๆนั่นวะ
แม่นเด้นี่
โอ้โห
ค่อยมันหวานเกินเว้ย
สายไหม
นี่
ไม่สายยังไปได้อยู่ไม่สาย บอกว่าละสายไหม <laughs>
ถึงสายไหมแล้ว
โอเคนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราสิเดินทางต่อไปเนาะตอนนี้นี่ก็ อีกจักกิโลครับ
122
แม่นเหรอ
แม่น
โอ้ถือว่าเติมหนึ่งอยู่นะทุกคนนะครับว่าแรงๆนี่น่าจะฮอดอยู่
เราต้องได้เติมน้ำมันรถเลยค่อยว่า
มื้อนี้ เติมจังเติมมื้อนี้คิดว่าน่าจะอยู่ที่ ขอนแก่นเนาะอุคำเนาะมื้ออื่นจังสิเดินทางต่อนะทุกคนฝากทุกคนติดตามตอนต่อไปเนี่ยว่าพวกเขาสิไปไสแน่เฮ็ดจังไดแน่เนาะตอนนี้ก็
แม่น แม่น
สุดยอดละคนกับทุกคนกับการถ่ายคลิปกับการมาเที่ยวไทยนะทุกคนเนาะฝากทุกคนติดตาม EP ต่อไปว่าพวกเขาสิไปจังได สิไปสุดอยู่ไส
แม่น
สิไปฮอดลุงเด่นมื้อใด ไปฮอดปุ๊บลุงเด่นออกเดินทางปั๊บจบข่าว <laughs> บ๊ายบายทุกคน สบายดี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะฝากติดตามพวกเรานำเด้อบ๊ายบาย